สวัสดีเช้า ต่อไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาชมวิถีนะคะ
ชูกำลังชูกำลัง
ชูกำลัง
อ่ะ
พูกมากอ่ะ
โหมาก
ก่อนย้ำนะครับ
ปืนให้กินยายังจดไปแล้ว
ย้ำงอก
ไอ้แจมมันย้ำจ้ะ
ระวัง
ไอ้แจมยำเฮือ
น้ำเรียบร้อยแล้ว น้ำบึ้นมันคือมากเลยเรื่องนะ น้องไหน
เจ๊แก้วไปไหนเจ๊แก้ว
ไก่
แก้วไปในไร่เจ้า ไปในไร่เชิงตะวันเจ้า
เราต้องทายแต่ถึงเข้าอยู่นึง
นึงนึงว่ะเจ็บหน้าแบงหกไว้ให้หรอ
เอาแก้วไว้แล้ว
พอเขาแก้วได้
ไปเพื่อนๆไปปิ้งไก่กัน วันนี้ในไร่เชิญตะวัน เปิ่นมีงานนะเจ้าวันนี้วันเกิดธันวอ เดี๋ยวปีจะพาไปปิ้งไก่มาปิ้งไก่ มือใหม่หัดขับ เอ๊ะมันมืดเฮ้ย ลองปิ้งไก่ก็ปิ้งจีนจากเต่านะเจ้าเต่าอย่างนี้ ปีย่างไปย่างมาไก่ตกไม่เหี่ยตัวหนึ่งเหี่ยปีกหนึ่ง เดี๋ยวนี้ เก็บไว้ให้หมาเหี่ยละ อืมหวานนะ เป็นเต่าย่างแบบเนี้ยเปื่อนๆ อย่างอี้มันนานสุกเนาะมันต้องอบไว้ มันต้องอบไว้ในเตาอ่ะแล้วถ้ามาทำขายนี่บ่ได้ละ ทานแบบไข่แห้งเนื้อมันจะเป็นประมาณเนี้ยฮะ เจ้า อ่ะปิดไว้ก่อน แต่เจ้านี่หนาวหนาวเพื่อนๆ แล้วไม่เดียวมา อากาศก็ อึมครึมอ่ะที่เจียงไฮ้อ่ะสงสัยได้รับอิทธิพลจากประเทศจีนที่เปิ้นว่ามีหิมะตกนี่ นะ หนาวแล้วไม่เดียวนี่โอเคละ พอละพอวิถีชุมชนคนบ้านสับปะเหียงเจ้าเจียงไฮ้เปิ้นกินข้าวกันเนอะเพื่อนๆเดี๋ยวจะปิดไล่ลักพอเขา
เตียนแล้วล้อผมบอกว่ามันจะไปอู้เรื่องเก่า
ไปไหน อ่า
เออพูดพูด พูดนอไปตกใส่จอน เอาอุ้ยนางไข่ มาทางเลย